สบายดีพี่น้องอีกรอบจ้า
ใหญ่มันก็สิแพงติเฮ้ย มันใหญ่แต่เขาก็ห้องบ่าว
หากเห็นอ้ายผู้ตาบอด หากเห็นหน้าเห็นตา
บ่มีเวียกก็บ่ได้มา
เห็นข้างเดียวคือเก่า อย่างมัน อย่างมัน อันนี้ก็อ้ายของแม่บ่าวดาวพี่น้อง ยังบ่เห็นแต่อ้ายไซเนาะ เออ อย่างของลาว โอ้ย กะบาปพี่น้องเอ้ย บ่จักเช็ดน้ำหูน้ำตา
กินไก่ว่านเนี่ย ขึ้นไปไล่ว่าน
เอ้า
สบายดีพี่น้อง กำลังคั่ว
ผู้สาว สายผู้บ่าวนะ หาไม่ได้กินซี้นได้เดือน 5 เดือน 6 นี่ได้
อย่าไปบอกพี่น้อง มันบ่แม่นแล้ว ไผก็เห็นหน้าโลดแซ่บๆ แต่เจ้า
โอ้ย
ลักพากันลัดก่อนเลย
ก็เว้า ก็เว้าโลดว่า เออ ว่าแนวนี้
แม่นๆๆ
เออ เออ ว่าแนวนี้ เตรียมโลดอีนาง ว่าแนวนี้ เตรียมโลดอีนาง เตรียมกินซี้นโลดอีนาง
แม่จะฮู้ว่าแหกโค้ง มาแหกกันที่ไหนอีกแล้วเนาะ
ไผแหกโค้ง
ก็ข่อยนี่แหละ
แหกอยู่ไสน่ะ
แหกอยู่ทางเจ้าน่ะ
แหกกับไผ แล่นสักตายบ่ บ่ เจ็บติ ขี่กับไผน่ะ โอ้ บ่ได้พากันย่างติ
บ่สิย่างยังบ่ได้เจ็บ บ่ได้ตก
อย่ามาเว้า
ข้ารถเนี่ยละเงงอยู่ ลงก็ลงบ่เป็น เปิดประตูให้นะแม่ เปิดประตู
เมาซะบ่
บ่นะ บ่ได้เมา
บ่เมาเพิ่นก็แหกโค้ง
ทางโค้งหาเด้ มันหักแฮง มาแต่ขึ้นมา มาแต่ครัวน่ะเด้
โห พ่อไอ้มอด พ่อน้องมอดก็หากะเห็น
เอาตังค์ให้เราแน่
มันก็เลยหักแฮงโค้งตัวน่ะ
ช่วงนี้ก็ เออ
ข่อยนั่งอยู่หน้า ข่อยยังบ่ฮู้ว่ารถลงเลยน่ะ นั่งเซย รถประคาดจุกเนี่ยละเงงอยู่ อ้าว รถมันลงไปยังอัน เดี๋ยวบอกว่า มันลงบ่รถแมคโครจกขึ้นมาในทางอันนี้มันลึกเนาะ จังมาจึงกันอยู่เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง
เออ เห่าไผละบาดนี่บ่ โอ้ย คนก็กำลังเริ่มทยอยมาเสียประกันภัยหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็นั่งเป็นหมู่เป็นคู่ มีหยังก็กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็เฮ็ดนำกัน เพิ่นไปขั่วข้าวขั่วซอยน้องไผ่เพิ่นพี่น้อง
เขาบ่ตีไปใส่เขาก็บ่ตีไก่ตัวนั้น
ไปขั่วข้าวขั่วซอยน้องไผ่เพิ่น
ว่าแล้วคันบ่เปลี่ยนคนอู้
หมอดาวก็นั่งแท็กซี่ไป
โอ้ยนั่นแหละอย่างนี้บักต้องว่าวันร้านน่ะไปบ่ได้จักหยังโอ้ชูกับพ่อเข้ามาว่ากับกูนี่เนาะมาถามกูแน่กูจะไปนำเขาอ่ะ
จะมีบัตรติ
บ่ได้มีขอกะไป
เขาไปบัตรไปจ้ำบัตร
เออจำกะยา
<coughs> ก็ได้หั้นแหละ ว่าพื้นได้นะ
ไปได้ เขาหาอย่างหาผู้มีเอกสารลงไป
เอกสารกะร้านมีเอกสารมีบัตรร้านกะไปเซ็นลูกเรา เฮาบ่ได้เซ็นแม่นบ่ โอ้ย มันสิเกี่ยวกันหยัง มีแต่ว่าเดินทางนี่แหละ เฮาไปแบบรวดเร็วเลย เฮาบ่ต้องไปนั่งรถสายทางให้มันเสาะ
คันมันไปได้เขาก็อยากไป ตัวมันง่ายน่ะแล้ว มันหาไปบ่ได้
ข่อยบ่ฮู้จัก ข่อยบ่ได้มา ข่อยก็ยังออก ข่อยยังเว้ากับต้องอยู่ โอ้ย ต้องเอ้ย ว่าร้านบ่เคยไป มึงคือบ่เข้ามาหากูแน่ ว่ากูสิไปนำ
โอ้ ไผสิคิดสวดเด้ บ่มีไผคิดสวดหยังดอก
กูน่ะบ่ต้องการหยังหลายดอกว่า กูไปนี่ กูสิไปจ้างรถเขานี่ลงไปนี่ 4-5 พัน ให้เขาโลดดอก เออ จ้าง
เอื้อยน้องก็มาเต็มเฮือนเนาะ เชื่อแต่มันบ่มีหม่องอยู่นะ มันฮ้อน
เอื้อยน้องหลาย
น้องหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ในดองกะ ในดองกะ มากะตะดองบ่
แม่น
พากันนอนอยู่ในตูบแล้วจักคน สี่ห้าคนแล้วในตูบแล้วอยู่นั่นแหละ อันบักดาวอีน้ำอยู่ในกับบักมอสกับเมีย
นั่นนี่ได้สบาย
บ่มี หมากไฮโลเมือแล้วก็บ่มี หมากไฮโลเมือประมาณเที่ยงคืน
พวกกันเล่นนะมาเล่นอยู่นี่
เอาคนหนึ่งนะเล่นกัน มีไผได้ไผนะเขาก็เมือ เหลือแต่ซุมเฮาในตูบ เฮาเอื้อยสู
อันอยู่อันตูบนะบ่
อีแม่ซ้อน แม่บักเทน อีเอื้อยก็ เขาก็หลับเบิด เหลือแต่เฮาเอื้อยสูกับบักตองสามคนบ่ได้หลับ
ไก่หันมา
เออ กะหันเขาก็หลับ
เราก็มา
ฮะ
เราก็ฮู้จัก เราก็มา
เอ้า กะโทรกันกับเมียน่ะ ค่ำวานนี่นะ สิมา เฮ้อ เบิด เด้อน่ะ ถ้วยแจ่วหวานของไผ ถ้วยกูก้อยมาอีกบ่ เขาว่างอยู่บ่เฮือนครัว เอาปลาแดกสดบ่ สูขึ้นมาหยังอะน่ะ
กินบ่ลูก
แตกสวด
ซิมไม่ได้
อย่าใบ้ด่ะ ตื่นได้อยู่
ซิมมา
บ่ได้
ซิมเจ้ ซิมดูนะเธอน่ะ ฉันปากเป็นหวัด ซิม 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 นอนคือกันเลย
อยากแน่บ่อยากอีกอันนี้ มันใส่จอยแจ่วปลาแดกค่ะ แม่ครัวบ่เนี่ย อีลอย แก่ปลาแดกเอามาให้อานะ มันใส่กู กูก็สิใส่มันเติมติ กูใส่มันต่อติ แล้วละบ่นี่นะ มันคือใสแท้ บ่มีฮอดตอน มีแต่น้ำ รอสักครู่ ก้อยแจ่วก่อน
ขึ้นบ่ได้ ใส่มันใหญ่
ป้า ปานนะเฮาบ่กล้าหามเด้อ
ถ่ายคลิปไว้เลยนะ
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่เอื้อยขาน้อยเองพี่น้องเอ้ย
ขัวนะ ขัวก้อยปลาให้สาวกิน
แนมไปกะตาพี่พี่ แนมบ่อยากขึ้นเลยมาเอ้ย
เดี๋ยวว่า
มันนอนบ่ มันมึนบ่เต็มหน่วยนะ จักมันเป็นตาเจ้าของ เออ เป็นอันนี้ก็มาเอ้ย
เป็นพิษบ่
มันสิหัวซะดอก เป็นสีพิบแดงๆ หั้นนะ จักจังใด คือคนไห้คนฮ้องนี่ อันน่ะพี่น้อง
โอ้ย
เออ เออ อีหยังบัดนี้ โอ้ เอามาเบิ่งตา มันมึนบ่ขึ้นนี่
มีอยู่แต่ว่าอยู่ในถ้วยหัวหนึ่งได้
เขาคือบ่เอามาสองเต็นท์เนาะ เอามาเต็นท์เดียวไอ้แหน่
เอามายัง ถ้วยเต้าหนึ่งแล้ว
แม่ครัวกะแตกวุ่นๆ ช่วยกันแซวสะ ชุลมุน
แล้วมันยังเป็นยังหรอนะ
มื้อแลงกะจักไผสิไปสิมา ป้าเป็นตาแสบอันนี้เนาะ จะตื่มน้ำปลาให้แล้วเอื้อย เจ้าว่าทำกระจางค่ะ
จางเขาเท่าขัวยังไม่เข้มเด้ขัว
อ๋อ
ปลาเราชิมซะก่อนใส่ค่ะ
เป็นตาแสบอันนี้
ซีมตัวหาตัวจางก็เลยได้ฮะ อยากขยะกระตั้มละ
ให้มันสุกก่อนเด้อ มื้อน่ะอีดำมันลาบเข้าไปหาซีมหักแต่หักแตน
กินดิบ อะไร วาย
เอ้า กะก้อยขี้ปลาได้เอื้อย ก้อยเนี่ยเอามา
เอามานี่
ก้อยเบิด ก้อยโลด ก้อยเบิดนั่นแล้ว แล้วก็ตัก
เอาไปเขาละ เอาไปก้อยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เครื่องก้อยเนี่ย เอาไปโลด ก้อยโลด
ก้อยเบิดโลด
ก้อยใส่เลยหม้อใส่อันนั้นได้หม้อข้างล่างต้นนะเฮ้ย ใส่แดง บ่ใส่เพราะว่าหน้าแดง หลานนั่นคือเด็ก ของกันเนี่ยคือนี่แหละจ้ะ
บ่าวดาวก็จักฮอดพ่อแล้วหรือยัง
ตอน 10 โมงยังอยู่มุกดาหาร
ตอน 10 โมงยังอยู่มุกพี้
กำลังขึ้นมุก มาบินโทรมาตอนนั้นเด้ ดูเลยบ่ ดูเลยนะ
เป็นได๋ ลงมาอยู่เต็นท์บ่ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านี้ละคนพี่น้องเนาะ ลงมาอยู่เต็นท์มาแฮงฮ้อน อยู่เทิงเถียงก็บ่ได้ฮ้อน บ่ได้พี่น้อง บ่ได้วงหนึ่งพี่น้อง ไฮโลเนาะอยู่พุ้นน่ะ สิบ่หลายคนปานใด ฮ่มก็บ่ค่อยมี มันละฮ้อน เต็นท์บ่แฮงฮ้อน
นี่คือบ่อนอัน เลไล
ฮะ
เลไลต้ม
ได้หลานเขยนั่งกินข้าว กูย่านเขาฮ้ายที่เขาเฮ็ดเวียก โตไปสิมาต้มมาซั่น
แลงเนาะ
มื้อแลงคืออยู่ ได้เลย
ได้เป็นโมงเดียว เต้นไปโดนๆ
2 โมงพี่น้อง 2 โมงบ่าวดาวฮอดเนาะ บ่าย 2 โมงบ่าวดาวถึงศพพ่อ ฮะ นาง นาง แป้งเอ้ย เอาข้าวฮ้อนมาให้เขาเจ้าลูก เออ
เข้ามาเขาก็ได้กินข้าว
ไก่
เขาได้ผัวนางตีเด้มันมากินข้าวแล้วหำยังมันว่า
เขาย่อพาข้าวขึ้นไป มันคือลงมาแต่ตูบซะนะ
มันมาได้นะ
บ่
พ่อมาพ่อไว้ทำงานเลยเลยนะ
บางงานสิได้ปะหั่นนะ
คืนนี้แจ๊บบ่มา
หอย 6 โมงเลย เฮาบ่ทันนอน เฮาเมือนอน เฮาก็มานี่นะ มางีบหน่อยหนึ่ง งีบมันก็บ่ได้งีบ แต่มันฮ้อน บ่ได้นอนจักดี้นี่แหล้ว 4 ทุ่มเขา 4 ทุ่มเฮามานี่นะ
เออ เขาว่าเขาจะออกมาบัดนี้ก็ห้ามนอนอยู่ ลูกต้องเด้ เขาก็เลยให้ต้องออกมา เขาได้ยินนะ เขาว่าในเฮือนนี่นะ
เฮามานี่ 4 ทุ่ม พอตี 4 สินอน บัดเพิ่นมา พี่อ้ายน่ะมา
เออ นั่นแหละ ต้องก็ว่า มาแล้วไปสั่งซื้อย่างตู้ตู้ตู้ตามบ้านว่า
มาเด้
เออ
คนหัวพากันลุกทั้งหงาย
ไปก็ได้ยิน ได้ยิน
ได้ยินกันสามสี่คน หาเอื้อสูบักตองฮะ แม่บักเทนน่ะนอนหลับกับอีเอื้อยกับอีแม่จอนน่ะ นี่นอนในตูบน่ะ
เออ
เสียงย่าง ย่างถูอันนี้นี่
ถูนำเพิ่น
เออ
แล้วก็ย่างอยู่แถวนี้แหละเนาะ
คือบาดคนย่างแล้วตาบตาบสามบาด
มื้อใด
มื้อเช้านี่แหละ หว่าง 4 โมงนี่
มาใกล้แจ้งบ่
มาแล้วก็เห่าเห่าเก่งฮะ
เออ
เคยใหญ่ปะ ขี่รถ
อันนี้อยู่กับเมียเพิ่นเองพี่น้อง อยู่กับยายจ่อย เพิ่นก็ลุกทางงายแล้วเพิ่นก็ โอ้ บาดนี่ เออ เพิ่นนึ่งข้าวก็ได้ร้อย เพิ่นก็ไปนอนซ้ำดอก เออ สู้ก็ได้ เพิ่นนึ่งข้าวก็ร้อย เพิ่นก็ลุกไปหานึ่งข้าว
นั่งรถเลยอย่าปาก
แจ้งฟ้าแจ้งเหนือแล้วก็เขาหมอดาวออกรถไป
ต้องมายังมา ทางหากะมาถึงแล้ว
เอาเข้ามาเถอะเฮ้ย เอื้อยข่อยตายแพงน้อง ไปหาแนวกินมาให้กิน
ถ่ายคลิปไปนะ สบายดีพี่น้อง
อีแม่อยู่ไสบัด
เออ กูบ่เห็นอีแม่เลย เออ อีแม่ไปงานศพ
นี่แหละ ไปกับหมอนี่แหละ โบย ปานีบ่
เออ
ปานี อีแม่อยู่ในรถบ่ บ่ได้ไปนำโตติ
อีแม่ลาวขี่รถจักรไป
อีแม่ซ้อนทางใด เอาลงป่าแหละ
ป่าพี่นางหลัง
มาน้อยป่า
เอื้อยแม่ลาวหรือน้องแม่ลาวก็ให้กูลืม ป้าหรือแม่เฒ่า
น้องคัก
พี่น้องแบบ นะแบบอีแม่เม่งกับอียายนวลนี่ เฮ้ย งานน่ะเฮ็ดกินแซ่บ ลาวได้กินได้ ลาวบ่หวงเนาะ ลาวบ่หวง บางงาน
เอาข้าวเพิ่น
แต่
เออ กินเลย นั่นแหละ
ล่าสุดข้าวเบิด เขากำลังนึ่งเบิด